สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องเกมนะคะ จะพามาชมรถ Revo Z Edition เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัว J Plus นั่นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น และผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ฟังกันให้ดีนะคะ โปรโมชั่นจัดเต็มทุกเดือนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามแล้วก็ฟังก์ชันของ Revo Z Edition คันนี้กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอเรียกสั้นๆเลยว่าเป็นตัว สองจุดสี่ J Plus นะคะ หน้าหล่อนั่นเองนะคะ พูดกันง่ายๆเนาะสำหรับทางด้านหน้านะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมล้อมรอบแบบนี้ แล้วก็ทางด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นตะแกรงลักษณะเหมือนคล้ายรังผึ้งเลยนะคะ ก็คือหน้าหล่อนั่นแหละ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโฉมตาไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบนี้แต่ว่าก็ที่เป็น รูป body นะคะของกรอบนะจะเป็นแบบว่าโครเมียมยาวๆสี่เหลี่ยมแบบตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านตาไฟเนี่ยนะตาไฟแบบว่านี่เลยนะคะ เป็นตาไฟแบบหลอดไส้แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟสูงนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านข้างรถของเรานะคะ มาพร้อมกับมือเปิดสีดำนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวและทางด้านหลังกระจกจะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็ยังมาพร้อมกับกันสาดหนึ่งชุดเลยทั้งสี่ประตู เป็นล้อแต่งเวลนะคะหนึ่งล้ออ่ะสี่ล้อสี่วงเลย แล้วก็น็อตล้อสีฟ้าแบบนี้นะคะ ดูตัดกับตัวรถแล้วก็ดูขึ้นมากๆนะ ในเรื่องของสีล้อแม็กนะคะ กระจกมองข้างนะคะ อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ ด้านข้างของสัญญาณไฟเลี้ยวจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็กันสาดของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านกระบะท้ายเนี่ยจะมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์หนึ่งลูกนะคะ พร้อมกับโลโก้ Z Edition แบบนี้ทางด้านท้ายนั่นเอง ส่วนทางด้านท้ายของเรานะคะ มาพร้อมกับมือเปิดสีดำนะคะ แต่ว่าไม่มีกันชนท้ายเนาะในส่วนของตัวนี้ สัญญาณไฟเบรกชัดเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Hilux Revo แบบนี้เลยนะคะ ตาไฟก็ไฟท้ายก็ดวงใหญ่เนาะเห็นได้ชัดนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ นี่ สำหรับทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอ่อน็อตฝากระโปรงนะคะคานหน้าหรือว่าจะเป็นทรงอื่นๆของทางด้านห้องเครื่องเนี่ยนะคะ ทรงเดิมโฉมเดิมหมดเลยนะคะ เราการันตีเรื่องนี้มากๆเนาะ นี่นะคะสำหรับการถ่ายของเหลวนะคะน้ำมันเครื่องเราได้ถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนน้ำมันของอื่นๆเนี่ยเราได้ทำการปรับเปลี่ยนแล้วก็เช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะนี่สวยงามมากๆนะคะ เกรดแบบว่าคุณภาพแบบพรีเมียมเลยนะใครที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ลองสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันได้นะคะ สำหรับทางด้านภายในของเรานะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกหน้าต่างปรับด้วยระบบไฟฟ้าหมดเลยทางด้านแผงประตูฝั่งนี้นะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็น พลาสติกสีดำนะคะ แบบนี้เลย ส่วนทางด้านภายในนะคะคันนี้เนาะเรื่องของฟังก์ชันเครื่องเสียงนะคะ เล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันนะคะบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็ทางด้านบนจะมีเป็นเวลาบอกนะคะ คอนโซลทางด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ทรงแบบว่าสปอร์ตนิดนึง แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยนะคะ เลขไมล์ของเราก็ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นสำหรับการใช้งานนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พับเก็บได้อย่างที่ทราบกันดีนะคะ แบบนี้ เปิดก็แบบนี้เลย โอเค ในเรื่องของเกียร์นะคะนี้จะมาพร้อมกับเกียร์หกสปีดนะคะ แล้วก็มีช่องวางใส่ของให้ทางด้านหน้า มีช่องกระจายไฟให้ด้วยนะคะ นี่พร้อมครอบคลุมการใช้งานสุดๆ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ทรงแบบนี้เลยนุ่มสบายด้วย แล้วก็จะเป็นลวดลายเฉพาะของเขานะคะ ดูทรงสปอร์ตนะทางด้านเบาะ แล้วก็ทางด้านฝั่งคนขับอ่าคนขับเนี่ยจะมีที่ปรับเบาะให้สองระดับ นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ เมื่อกี้เบาะมันเอนนิดนึง เป็นที่ปรับระดับสองเอ่อสองแบบเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเบาะพิงนะอันนี้สามารถยกขึ้นยกลงได้นะคะ ในเรื่องของความสูงเบาะอันนี้ แล้วก็ทางด้านห้องเครื่องของเราเนี่ยอ๋อขออภัยค่ะ ทางด้านห้องผู้โดยสารของเราประตูแคปนะคะ มาพร้อมกับเบาะนั่งนะคะ แบบหนังแบบนี้นุ่มๆสบายนะคะฟูกหนามากๆ แล้วก็ทางด้านข้างประตูเนี่ยจะมีลำโพงหนึ่งดอก แล้วก็ที่ใส่ของให้ ตรงนี้จะเป็นวัสดุผ้านะคะ พิงเดินก็นุ่มสบายด้วยนะคะ นี่ครอบคลุมมากๆ ประตูแคบของเรานะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้จะเป็นสีเบจนะคะ ออกสีเทาอ่อนๆเลย แล้วตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับลำโพงใหญ่ๆ มีช่องวางของให้เช่นกันนะคะ โดยรวมแล้วทางด้านภายในก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะบรรทุกคนก็ได้หรือว่าจะขนของก็ได้ แล้วแต่สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ คันนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ในเรื่องของ Revo ตัว J Plus นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นั่นเอง เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ลองสอบถามลองเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะคะ นี่ความสวยงามแบบว่ามาพร้อมจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวให้ดูทางด้านล้อของเราอีกนิดนึงนะคะ ทางด้านล้อแม็กของเราเป็นล้อเวลนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝาครอบคาลิเบอร์ แล้วก็น็อตล้อสีฟ้านะคะ ทั้งสี่ล้อสี่วงเลยนะคะ สวยงามมากๆ มองไกลๆเนี่ยนะคะ ตัดกับตัวรถมากๆเลย นี่ นี่นะคะ สวยงาม เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้ก็ลองเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับรีวิววันนี้นะคะน้องเกมก็จะพามาชมกันนะคะ เรื่อยๆ แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ใครที่สนใจรุ่นไหนหรือว่าตามหารุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ request กันเข้ามาได้นะคะ อยากให้รีวิวแบบไหน อยากให้เรานำแบบไหนมาชมมาให้คุณผู้ชมได้แบบว่าได้ดูกันแบบทั่วทั้งคันนะคะก็จัดมาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องเกมพาชมสำหรับนะคะรีวิวนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ห้า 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 แปด นะคะ สามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ได้ ทุกๆช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า